เออมอไซค์พี่มอไซค์มอไซค์ เร็ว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 ตีหัวตีหัวแน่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  ตีแรงๆนะ โอ้ ตายเต้าพี่
แปดเจ็ด
ช้าๆบอลยกบอลยกบอลยกแรงไปยกแรงไปตีหัวแล้ว
ได้เล่นบ่ ต่อแปด แปด เจ็ด เปลี่ยนทรง
ช้าบอลช้าบอลยกบอลบอล โอ้ยดูตะกร้อดิ
ได้แต้ สิบ เจ็ด
ช้าเลยครับเนี่ย
สิบ ได้แต้สิบ
เอาข้าไปก่อนหัวใจกูเลิก ไปยาวๆครับ
สวยแค่นั้นแหละ
เก้า สิบ
กูไม่ขออะไรหรอกข้ามไปก่อนขอนี่กูออกตัวก่อนนะ
สวย
มอไซค์มาดิ
ไปแล้วไปแล้ว
สิบ เก้า
ชนหัวชนหัวไปหนู
ช้าบอลช้า โอ้ยยก
เปลี่ยนส่ง เก้า
เลยพุ่งหาหัว
แก้วะครับเนี่ยคู่นี้
เยี่ยมสวย
ง่ายครับ
เกมสองเก้า
เกม เกมเกมเปล่าเปล่าเปล่า
เล่นเล่นเล่น โดดโดด เก็บเก็บไอ้เออ เออ เก็บเออ เออ เออ